กับข้าวจ้ะ คือกินไปแล้วคำหนึ่ง ข้าวเนี่ย สวยมากนะข้าว มันแข็ง มันเหมือนแบบไม่สุกอะ แล้วก็ ห่อหมกเนี่ย รสชาติใช้ได้ แต่คือมันไม่ฟินเพราะข้าวมันไม่อร่อย ที่ใจมึงจะให้กูสั่งโรงแรมอีกไหมเนี่ย เขาจะมีมาเช้าให้เลือก4อย่าง กลางวัน4อย่าง เย็น4อย่าง แล้วก็มี เรียกว่าอะไรวะ แผ่นแป้ง เอ้ยไม่ใช่ เป็นฟิชเค้กอะ กุ้ง อันนี้โอเคพอใช้ได้ แล้วก็ ผลไม้ น้ำส้ม ถ้าเป็นคนที่แดกตะกะตะกะแบบหนูเนี่ย บอกเลยว่าไม่อิ่ม แต่มันไม่ใช่ปัญหาค่ะ นะคะทุกคน เพราะว่าการกักตัว ที่เตรียมตัวดีที่สุดคือ พอมาถึงโรงแรมปุ๊บ ให้ญาตินะจ๊ะ เอาขนมมาให้เลยจ้ะ มาม่าโจ๊ก ขนม เต็มที่เลย อันนี้ของโรงแรมนะ เขาห่อไว้อย่างดี ไม่กินจ้ะ